สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการติดซิปซ่อนนะคะ โดยใช้ตีนผีญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะนะคะ ก็คือเป็นตีนผีที่เย็บซิปซ่อนได้แบบสำเร็จรูปค่ะ ก็เขาจะมีร่องซิปเห็นไหมคะ มีร่องซิปแบบนี้ค่ะ เวลาเขาวางไปเขาก็จะเป็นแบบตกร่องซิปเงี้ย เวลาเราเย็บเราก็ไปเย็บไปตามปกติได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะเบียดชิด ได้ดีนะคะ คือเขาจะเบียดชิดสวยเลยล่ะค่ะ ก็มาดูวิธีการทำนะคะสำหรับตัวกระโปรงอ้อยก็จะเย็บล็อกไว้ที่แปดนิ้วค่ะนะคะ แต่เราเย็บนะคะ เย็บแล้วก็รีดให้แบเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็ขีดแต่งเอวให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้เห็นมีรอยแบบนี้ค่ะนะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็จะล็อกค่ะ ล็อกออกมานะคะ ล็อกออกมาตามตำแหน่งที่เราต้องการเลย เมื่อล็อกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ ตีนผีเปลี่ยนค่ะ ก็เปลี่ยนตีนผีนะคะ จากตีนผีคู่ธรรมดานี่ก็เปลี่ยนเอาตีนผีนี่เข้าไปค่ะ ก็ขันน็อตเข้าไปตามปกติเลยนะคะ นี่จ้า แล้วก็ขันให้แน่นค่ะ ไขควงเขาอันที่มันใหญ่กว่านี้มัน หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย พอดีอ้อยย้ายบ้านไง ย้ายบ้านย้ายร้านแล้วนะ มุมมันยังไม่ได้เลยนะทุกคน กว่าจะได้นะ หามุมแล้วมันย้อนแสงไงก็ไม่รู้เนี่ย ดูกันเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกเล่าสู่กันได้นะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็หาซิปค่ะ ก็เอาซิปมานี่นะคะ สิบเก้านิ้วค่ะ เวลาไปซื้อนะคะ แต่เวลาจะใส่แค่แปดนิ้ว เวลาใส่จริงๆก็จะอยู่แค่นี้ค่ะ คือเก้านิ้วแหละที่เขาให้เนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเนี่ยเหลือไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราก็วางค่ะ วางนะคะ ก็ใช้เนี่ยที่เราติ๊กไว้เนี่ย ที่เราติ๊กไว้คือหัวซิปเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะ ก็คือเส้นเอวเนี่ยนะคะ เราก็วางต่ำลงมาสักประมาณครึ่งเซนค่ะ นะคะ จากจากจุดเอวเนี่ยเราวางต่ำเนี่ยจงซิปที่เขาทำเป็นพลาสติกอ่ะที่เรารูดแล้วมันจะไปสุดอยู่ตรงเนี้ยวางลงมาอยู่ที่จุดห้าค่ะ ครึ่งเซนนั่นเองนะคะ เราก็เย็บเลยค่ะ โดยที่เย็บโดยที่แบบว่า เราให้ตรงแนวที่เราเย็บเนี่ยกับตัวซิปเนี่ยให้เขาตรงกันนะคะ แล้วเดี๋ยวซิปเนี่ยเขาจะเบียดเข้าไปเองค่ะ นี่นะคะ เราก็วางซิปค่ะ วางซิปอ่ะปักก่อนนะคะ แล้วเราก็เอามองดูค่ะ ว่าให้ทาบแล้วอ่ะเส้นรอยที่เรารีดเนี่ยกับตัวซิปเนี่ยให้มันชนกันนะคะ หลังจากนั้นก็เย็บไปค่ะ เนี่ยเขาก็จะมาของเขาเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องแบะซิปเลยนะ ก็คือไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกตีนผีเขาจะค่อมของเขาเองเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็ใกล้สุดแล้วนะ พอใกล้สุดเนี่ยเราก็เย็บเลยลงมาได้หน่อยค่ะ ก็วางทาบมาเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ นี่ด้านหลัง นี่เย็บเลยมาหน่อยนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะหนึ่งข้าง หรืออีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็ลูดขึ้นไปค่ะ คือเราเย็บได้ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะคือเขามีตีนผีแบบเนี่ยตีนมันจะเย็บได้ทั้งซ้ายขวาเลยค่ะนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะดูอ่ะเราก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนกันค่ะเริ่มจากบนนะคะก็เนี่ยแหละที่เราวางจุดห้าเนี่ยเราก็วางฝั่งนี้เหมือนกันค่ะจุดห้านะคะประมาณจุดห้านะ หลังจากนั้นเราก็เย็บค่ะเย็บลงมาข้างล่างเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใช้ฝั่งนี้แล้วเพราะว่าคือตีนผีเขาจะต้องมาแถบนี้นะคะเราก็วางค่ะ นี่เอาเอาเข็มปักก่อนนะคะอ่ามองดูว่าเขาเข้าจังหวะแล้วเขาค่อมดีแล้วนะคะเราก็เอาวางไปค่ะ นี่มา นี่จ้ะพอถึงจะสุดเนี่ยเราก็ระวังหน่อยนะคะ นี่ให้เขาแบบนี่มา แนวเรารุ่นนะคะเราก็ดึงจากหัวข้างล่างเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ค่ะให้หัวเขาโผล่แบบนี้ก่อนนะ เนี่ยโผล่แบบนี้เราก็ค่อยดึงขึ้นมาแบบนี้ จึ๊บนี่เลย ไหนอะได้ไหมเนี่ย อ้าวดีๆนะคะ อือหือเฟิร์ดดีจังเลยแน่นไง โอ้โหชิดสนิท ชิดเชื้อมากเลยค่ะ นี่ยังไงกริบเลยค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็วิธีการใส่ซิปซ่อนค่ะ ส่วนสำหรับตรงนี้ใครจะเย็บหรือไม่เย็บก็ได้นะคะที่เนี่ยเราจะเย็บติดหรือไม่เย็บติดก็ได้นะแต่ว่าเราเย็บติดก็ดีนะคะจะได้มองดูแบบไม่พะเงิบพะงาบเนาะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตีนผีค่ะ ต้องเปลี่ยนตีนผีนะคะอ่ะก็ถอยออกมาค่ะทีนี้เราก็จะเข้าสู่ปกติแล้วก็จะใช้ตีนผีปกติ นี่มาตอนหลังว่าก็ใช้แบบนี้บ้างแล้วนะ นี่ก็ดีนะคะเนี่ยก็อำนวยความสะดวกให้เราแรกๆใส่มันก็จะเป็นมองดูเทอะทะหน่อยนะคะพอเราใช้ไปชินเราก็จะคุ้นเคยกับมันค่ะนี่นะคะลักษณะแบบนี้อันนึงไม่กี่สิบบาทมั้งเนี่ย จำไม่ได้แล้วซื้อนานแล้วค่ะ นะคะอ่ะทีนี้เราก็ใส่ตีนผีปกติเข้าไปค่ะตีนผีคู่นะคะเขาเรียกว่าตีนผีคู่ค่ะแบบนี้ ตีนผีเดี่ยวนะเราใช้ทั้งติดซิปได้หรือว่าบางทีเราเย็บเบียดพวกพวก กุ้นคลิปอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ เราก็จะใช้ตีนผีเดี่ยวค่ะนี่อ่ะมา เย็บมาค่ะหนึ่งตีนผีค่ะ เนี่ยเย็บให้เขาติด แบบนี้เลยเนี่ยติดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เย็บอีกข้างหนึ่ง นี่ค่ะ นี่จ้ะเสร็จแล้วค่ะในที่สุดการติดซิปก็เสร็จแล้วนะคะโอ้โหเป็นผ้าดำทุกคนเห็นดีไหมคะเนี่ยนะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า